สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เลื่อยโซ่ไฟฟ้าเราซื้อมาตัวที่สี่แล้ว ไม่ใช่ว่ามันจะพังนะครับคุณผู้ชมใช้ดีแต่เพื่อนเพื่อนแบ่งกันไปใช้หมดแล้ว เรามาจะมาประกอบกันครับประกอบใช้กันหน้างานนี่แหละครับ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวนั้นก็ มันไม่ได้มันไม่ได้รับใบรับโซ่นะครับ เพราะมัน ของใหม่มันก็จะมีคมจะดีหน่อย แต่ถ้ารับโซ่ใช้เวลาเยอะครับ กว่าจะได้ทำงานก็ เกือบยี่สิบนาทีนะครับ เราใช้ของใหม่ดีกว่าครับ มาดูครับประกอบกันหน้างานแล้วครับบรรยากาศวันนี้นะครับ นี่ครับ หน้างานของเราก็ เป็นป่าแบบนี้แล้วครับคุณผู้ชมนี่ <laughs> โอ้ยทำไมมันหนืดจัง เอาเรามาทำงานต่อครับ แว่นตาครับ มองไม่เห็น ของมีคมครับเพราะว่าถ้าไม่ใช้ถุงมือเดี๋ยวมันจิกมือเราแน่ครับ กลับไปกลับมาแบบนี้คุณผู้ชมต้อง นี่ครับ เดี๋ยวไม่ได้มันจะโดนมือครับช่วยอะไรไม่ได้หรอกครับนอกจาก ใส่ถุงมือครับ มันติดอ่ะใช้ได้ เออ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  ต้องใส่ต้องใส่ให้ถูก ถ้าใส่ไม่ถูกเดี๋ยวมันมันไม่เข้าครับ เดี๋ยวหาหามุมก่อนนะนี่ครับ เอาอันที่มีคมแหลมๆไว้ไว้ด้านหน้านะครับ ไอ้ตัวเดยเนี่ยครับต้องให้ใส่ให้มันแม่นๆนะครับ ถ้ามันไม่เข้ารูมัน มัน โซ่มันจะหลุดนะ เนี่ยครับหาอะไรมาเคลียร์หน่อยนะ เนี่ย เสร็จแล้วเราก็ จะตั้งโซ่นะครับ
ได้ พี่ได้ เอออะไร
เจ้าตัวนี้ดำๆเนี่ยครับต้องต้องขันน็อตให้แน่นครับเพราะ วันนั้นของเราหลุดหายหาไม่ได้แล้วครับ ปนกับใบไม้ดำๆไปหมดแล้วครับไอ้เจ้าตัวนี้ดำๆต้องมันต้องไปทำให้เป็นสีแดงๆนะคุณผู้ชม เดี๋ยวต้องไปพ่นสีแดง <laughs> ทางบริษัทน่าจะทำให้เป็นสี
อ๋อยัดนะพี่เดี๋ยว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 
แสดๆแบบนี้นะคุณผู้ชม
พี่หันเข้ามายัดนะ จะเป็นไร เออ เอาได้ได้อีได้
อ่ะพอ ใช้ของเราดีกว่า นี่ของเรานะของแถมให้มามันขันไม่ไหวครับ
เออมันโดนเน้น
นี่ครับ
ว้าว
คุณผู้ชมอันนี้มันก๊อกแก๊กกับโนเนมมากเลยมันขันไม่ไหวครับนี่
ขอคุณมาใจเลยขอใจขอเก่า เพราะว่า แต่ก็แก้เกลือ
อืม เดี๋ยวลองก่อนครับ
ได้ละ
นี่ครับผู้ชมแบบนี้นะครับ วันนี้เราจะลองเอาน้ำมันป้อนตรงนี้ครับเพราะว่า ดูว่าเขาจะไหลไหมมันจิกตรงนี้นะ นี่ครับจิกน้ำมันในนี้นะครับผู้ชมนี่ นี่เราจะลองเพราะว่า อันนี้มันการขัดสีดำนี่ครับโอกาสหาย ง่ายเลยครับแบบนี้ครับมันต้องทำเป็นสีแสดๆสีส้มนะครับมันถึงหายแล้วหาหาง่ายเนี่ย เดี๋ยวเราจะหยอดน้ำมันเข้าไปค่ะลองดูเนาะ เอาวันนี้ มันเราไปไหนละ เราไปกัน
เอาไปโดนแล้วระบาดเอาไปโดนแล้ว
เราประกอบ น้ำมันไปแล้วอ่ะเดี๋ยวไปใส่หน้างานคุณผู้ชม ในการประกอบก็เสร็จแล้วนะขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวเราก็ ไปดูผลงานกันนะครับ การประกอบก็จะปิดคลิปไว้เท่านี้แล้วครับ <coughs> ลาไปก่อนคุณผู้ชมสวัสดีครับ